อีกสักหนึ่งท่านครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะฮะ เป็นตัวแทนจากสมาคมนักร้องเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยครับนักร้องสุดเฉียบเนียบนิ่งสัญญาพรนารายณ์ครับ
เพลงไทยลูกทุ่ง ฟังแล้วได้อรรถรสได้เนื้อหาสาระและบันเทิง เพลงไทยลูกทุ่งสะท้อนย้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและความทรงจำเมื่ออดีต เพลงไทยลูกทุ่งไม่มีมารยาเนื้อหาซื่อๆเก็บรักษาไว้ สำหรับชาวไทยตราบนานแสนนาน ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ช่วงเวลานับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับนักร้องคุณภาพดีหนึ่งประเภทหนึ่งของวงการลูกทุ่ง เป็นนักร้องที่ว่ากันว่า ดำรงคงคุณภาพไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพและน้ำเสียง แม้วันเวลาจะผันผ่าน แต่ผลงานยังตราตรึง เพลงรักเพลงหวานเพลงซึ้งเขารักษาคุณภาพไว้ได้อย่างน่าชื่นชม ทุกเพลงที่ขับขานหวานจับใจ แฟนเพลงต่างปรบมือให้ทุกเวที นักร้องชั้นดีที่รักษาความดังไว้ได้อย่างต่อเนื่องในประเทศไทยนับเหลือน้อย อยากขอฝากท่าน โปรดมอบความรักความเมตตาต่อเขาตราบนานแสนนาน บัดนี้เขาพร้อมแล้วที่จะออกมาโค้งคำนับรับความเมตตาจากแฟนๆเขาคือนักร้องเสียงซึ้งสุดเสน่หาสัญญาพรนารายณ์
เสียงปรบมือคือกำลังใจสักครั้งครับ สวัสดีทุกท่านครับ
อาสัมพันธ์พัทลุงครับสัมพันธ์พัทลุงมาด้านหน้าครับ
สวัสดีให้กับคนรักลูกทุ่ง สุขสมชื่อสมหวัง จงเป็นของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้องชาวลูกทุ่งของเรา
เปิดตำนานลูกทุ่งไทย มิตรเพลงไกลไกล เคยได้รับชม โทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม ผู้คน นิยมเพลงลูกทุ่งออกรายการ ปีสองพันห้าร้อยเจ็ด วันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมนั้น ท่านจำนงรังสิกุลสร้างตำนานสร้างสรรค์รายการเชิดชูเพลงลูกทุ่งไทย บันทึกไว้เป็น ประวัติ วงจุฬารัตน์ปฐมฤกษ์เบิกชัย ชายเมืองสิงห์ ได้โชว์เสียงไว้ลาย ลูกทุ่งทั้งหญิงชายทยอยไป ออกรายการนี้ สิบ เอ็ดพฤษภาคม นักเพลงชื่นชมลูกทุ่งมี ศักดิ์ศรี ร่วมฉลองให้เป็น ประเพณี วันนี้วันดีวันเพลงลูกทุ่งไทย บันทึกไว้ เป็น ประวัติ วงจุฬารัตน์ปฐมฤกษ์เบิกชัย ชายเมืองสิงห์ได้โชว์เสียงไว้ลาย ลูกทุ่งทั้งหญิงชายทยอยไป ออกรายการนี้ สิบ เอ็ดพฤษภาคม นักเพลงชื่นชมลูกทุ่งมี ศักดิ์ศรี ร่วมฉลองให้เป็น ประเพณี วันนี้ วันนี้วันเพลง ลูกทุ่งไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
สัญญาพรนารายณ์ครับผม
เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุดครับ
ครับ ครับ อ๋อต่อเลยครับ
ครับ ต่อเลยฮะ
พี่เก่งสัญญาพรนารายณ์
อ๋อ
นะฮะท่านนายก
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
จะ
ไม่เป็นไรครับ
ชื่อผลงานเพลงว่า
สัญญาเมื่อสายันครับ
โอ้เพลงสร้างชื่อให้กับพี่เก่งสัญญาพรนารายณ์เลยนะครับ
จ้า
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อ
สายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผันทำไรใกล้กันจนตะวันตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ศิลปินแห่งชาติทุกๆท่าน นะครับ ขอบคุณสำหรับพี่โอมขวัญชัยของเราด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบ ขอบคุณอาจารย์ดากี้รวมดาวด้วยครับ
สุดยอดทุกคนเลยจ้ะ ขอบคุณหล่อมากเหรอหล่อเหรอขอบคุณจ้า
ครับ เออเออ
จากน้องสามปี อยู่วงดนตรี มามั่นขวัญตา วิหกกลับคอ ดังพี่ย้อนกลับนาโอ้น้องแก้วตา สัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจลื่นลอย พี่ น้องคอย ทั้ง คืน
เสียงดียังไม่ตกนะครับพี่เก่งสัญญาพรนารายณ์
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับยังรอคือเก่าเนาะ
แมนบอ
แม่นแล้ว
โอ้ยนอ
คนบ้านเดียวกันเนาะ
จ้า
คนโคราช
เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลัก ฟังรักให้สามชื่น เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนซื่อโนกตรง จากไร ไปหาเงินตราชั่วชม วิมานที่ลงลืมสัญญาเมื่อสา ยัน สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของมิตรเพลงทุกท่านครับคนที่รักลูกทุ่งต้นฉบับมาเองโดยสัญญาพรนารายณ์นะครับ ลูกทุ่งตัวจริงครับ เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฟังรักให้สามชื่น เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนซื่อโนกตรงจากไร ไปหาเงินตราชั่วชม วิมานที่ลงลืมสัญญาเมื่อสา ยั
ปรบมือสักครั้งให้กับพี่เก่งสัญญาพรนารายณ์ครับ
ครับผม
ผมสัญญาพรนารายณ์รู้สึกดีใจมากครับวันนี้วันที่ลูกทุ่งเราภูมิใจที่สุด
ครับ ครับ
คือวันสำคัญมากๆนะครับ
ครับผม
ครับ
วันพฤษภาคมวันนี้
วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะครับ
พฤษภาคม
พฤษภา
จ้ะ
ครับ
ผมเองตื้นตันใจมากครับกับคนลูกทุ่งที่รักกันสามัคคีกันนะครับ
ครับ
ครับผม
วันลูกทุ่งมันก็มีทุกวันอยู่แล้วนะฮะที่เราไปทำงานกันก็คือลูกทุ่งอยู่แล้ว
ฮะ วันนี้ถือว่าเป็น
ครับ
จ้ะ
วันเกิดของคนลูกทุ่ง
จ้ะ
ครับ
กำเนิดเกิดวันที่สิบเอ็ดพฤษภา
จ้ะ
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับออก
ครับ
อ่า
อากาศครั้งแรกที่ช่องสี่บางคุณพรหม
ชัดเจน
ครับ
นะครับจากคนขวากับผู้มีความรู้กูรูของลูกทุ่ง
มาก ครับ
คืออาจารย์พบ
ครับผม
เจนพบจบกระบวนวัน
อาสัญญาก็ถือว่าเป็นตัวแทนจากสมาคมนักร้องเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ครับ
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 หนึ่งในเก้าองค์กรที่ร่วมกันชันทามติลงรายชื่อลายเซ็นว่าเรามีวันลูกทุ่งในวันนี้ครับ
ครับ
มีองค์กรอะไรบ้างครับนายก
โอ้ไล่ไล่องค์กรที่ทยอยคุยกัน
อ๋อ
จ้ะ
เพราะศิลปินเกรงใจเหลือเกินนะฮะ
ครับ
อ่ะปรบมือกับพี่เก่ง
อ่ะ
สวัสดีครับ
สัญญาพร
คร
ขอบคุณมากครับ
นารายณ์ครับผมั
บอ่ะ ฝากไปครับอ่ะ
ต้องบอกกับนักร้องลูกทุ่งที่มารอบต่อไปเราข้อคนละหนึ่งเพลง
อ๋อเพราะศิลปินเยอะนะครับ
ศิลปินเยอะข้อคนละหนึ่งเพลงแล้วก็พิธีกรที่ลงชื่อไว้เดี๋ยวเราจะลั่นตามรายชื่อของอาสัมพันธ์พัทลุงนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีผมกับคุณเชษฐ์สองคนเป็นพิธีกรหลักเดี๋ยวยังมีพิธีกรท่านอื่นด้วย
สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ